รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปิดแผนองค์การอนามัยโลกหาวัคซีนฉีดโควิด สิบเก้า ให้แก่ประชากรโลกให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนธันวาคม ชีวิตวิถีใหม่แต่คนไทยยังติดโควิดเพิ่มขึ้นไม่หยุด หาทางออกด้วยเทคโนโลยีให้ได้ผลกับดอกเตอร์อวัสดาปกมนตรี และรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ค่ะในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับจอยอวัสดาค่ะโควิด สิบเก้า ทำให้ชีวิตของเราทุกคนเปลี่ยนไปมานานแล้วนะคะ ปีครึ่งแล้วทำยังไงที่ชีวิตเราจะกลับมาเป็นปกติให้ได้มากที่สุด ทางหนึ่งก็คือทั้งเรื่องเรียนเรื่องทำงานนะคะ เรื่องการทำมาหากินต่างๆ ก็คือการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ช่วยเราได้มากเลยทีเดียวค่ะ แม้กระทั่งเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ต้องไปพบคุณหมอก็ได้นะคะ เพราะว่ามีแอปพลิเคชันต่างๆ เข้ามาช่วยมากมายเลยทีเดียว วันนี้พูดคุยกันเพิ่มเติมค่ะ เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงจะพัฒนาชีวิตวิถีใหม่นี้ให้มันดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ กับท่านรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณค่ะ ท่านนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ อาจารย์ประเมินว่าคนไทยปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถใช้พวก ไอ ที มาในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นมากแค่ไหนคะ
ความความจริงแล้วการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย แต่เมื่อมีโควิดเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็เหมือนประหนึ่งว่าเร่งให้เราเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเนี่ยได้เร็วขึ้น ยกตัวอย่างเป็นต้นว่าการที่เราต้องทำงานที่บ้าน การที่เราต้องประชุมกันออนไลน์ การที่เราต้องเด็กๆนะครับ ไปโรงเรียนไม่ได้ต้องเรียนหนังสือนะครับ แต่เป็นการเรียนทางไกลบ้าง เรียนออนไลน์บ้าง ให้สิ่งนี้เป็นเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปไหนเนี่ยเราก็ต้องสวมนะฮะแมสหน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับในการปกป้องทั้งตัวเราแล้วก็ปกป้องผู้อื่นด้วยไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงด้านนี้มันเป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีการดำเนินชีวิตเลย ถึงแม้ว่าหมดยุคโควิดไปแล้ว เราต้องอยู่ร่วมกับโควิดตลอดต่อไปเหมือนกับว่าเป็นเชื้อโรคที่เราอยู่ด้วยได้นะฮะในอนาคตต่อไปเนี่ยนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยในลักษณะของการดำเนินชีวิตเนี่ยเอ่อมันไม่เปลี่ยนกลับเหมือนเหมือนเรานึกถึงสภาพว่าเมื่อก่อนเวลาเราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยพอเราเริ่มใช้ครั้งแรกเราก็ไม่ค่อยคุ้นชินต่อมาเนี่ยเราก็คุ้นชินพอเราใช้เทคโนโลยีอะไรเราจะขึ้นรถไฟฟ้าใช้ เอ ที เอ็ม หรือใช้ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใหม่ๆก็ยังรู้สึกว่าไม่คุ้นชินนะครับอ่าต่อไปก็คุ้นชินพอคุ้นชินเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่กลับไปใช้ วิธีเดิมแล้วนะครับการใช้ชีวิตการซื้อของ การที่เรามีการ delivery นะหรือที่เราเรียกว่าเป็น แพลตฟอร์มนะฮะเป็นฐานของการบริการต่างๆเนี่ยทำให้เราสะดวกสบายขึ้น
ผ่านมาแล้วปีครึ่งอาจารย์ว่าคนไทยเราเก่งดิจิทัลขึ้นเยอะเลยไหมคะ
เราคงไม่ได้มองว่าเป็นความเก่งแต่เป็นความเคยชินหรือความคุ้นชินแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยพัฒนาการทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยก็ไปเร็วนะครับทุกอย่างเนี่ยเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดเชิงที่เราเรียกว่าเป็น exponential นะฮะก็คือการขึ้นแบบทวีคูณนะครับและที่สำคัญนะวันนี้นะฮะ ข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยดิจิทัลถ้าเรานึกต่อไปเนี่ยวัตถุทางด้านกายภาพเนี่ยมันเปลี่ยนตัวเองไปเป็นวัตถุทางด้านดิจิทัลเนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น digital object หนังสือกระดาษไอ้สิ่งต่างที่เคยอยู่บนโต๊ะเราเนี่ยนะครับปากกาดินสอสมุดหรือหนังสือเนี่ยมันเปลี่ยนไปเป็นดิจิทัลความคุ้นชินต่างๆเนี่ยของการใช้ดิจิทัลการเขียนการอ่านหรือการทำอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็เปลี่ยนไปนะฮะชีวิตใน วิถีใหม่เนี่ยคนไทยเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยก็หลีกเลี่ยง การใช้ดิจิทัลไปไม่ได้แม้กระทั่งอีกหน่อยเนี่ยนะครับการไป โรงพยาบาลเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจ็บป่วยในเชิงของการที่เป็น ทางร่างกายทางกายภาพนะฮะที่จะต้องให้นายแพทย์หรือคุณหมอเนี่ยดูแลอะไรบางอย่างเป็นพิเศษนั้นก็อาจจะมีลักษณะของการเป็น telemedicine ก็หมายความว่าการปรึกษาการพูดคุยการสั่งยาการอะไรต่างๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแออัดกันที่โรงพยาบาลมากขึ้นเพราะฉะนั้นในแนวโน้มในลักษณะอย่างนี้มันเป็นวิถีชีวิตที่มันค่อยๆเปลี่ยนไป
มันก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับถ้าคนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันไม่ได้ interactive กันตลอดเวลามันก็มันก็จะแตกต่างไปอาจารย์คิดว่าทำยังไงที่จะปรับจูนตรงนี้ให้มันได้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ
ถ้าเราพูดถึงสังคมนะฮะสังคมเนี่ยก็คือความสัมพันธ์ ระหว่างนะฮะคนกับคน นะฮะแล้วก็สัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติรอบๆตัวคนนะครับสังคมเราเนี่ยก็มีสองรูปแบบรูปแบบหนึ่งเนี่ยเป็นสังคมทางกายภาพซึ่งมนุษย์นั้นเนี่ยต้องการอยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีสังคมอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นสังคมที่เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะไม่เคยมีนะฮะเป็นสังคมที่อยู่บนโลกไซเบอร์หรือที่เราเรียกว่าเป็นสังคมดิจิทัล ทำให้เราเนี่ยมาพบปะกันมาพูดคุยกัน แต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยในโลกสองโลกนี้ก็คือทั้งกายภาพแล้วก็ทั้งไซเบอร์เนี่ยมันต้องไปด้วยกันนะฮะวันนี้เราจะเห็นว่า ชีวิตวิถีใหม่เนี่ยนะครับคนเราเนี่ยก็มีตัวตนที่เราเรียกว่าอวตารหรือการอวตารเหมือนเรานึกถึงเด็กเล่นเกมเนี่ยนะครับการที่เด็กเล่นเกมเนี่ยก็คือสังคมในเกม พอสังคมในเกมเนี่ยชีวิตจิตใจของที่อยู่ในเกมเนี่ยก็มีด้วยนะฮะความความรู้สึกอะไรต่างๆแต่อย่างไรก็ตามแต่เนี่ยไอ้ความผูกพันเข้ามาสู่กายภาพหรือสังคมทางกายภาพเนี่ย ก็คง มีความจำเป็นนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเราสามารถที่จะมีลักษณะของความสัมพันธ์ของสองโลกนี้เข้าด้วยกันนะครับ
ตอนนี้อยู่ในช่วงของ social distancing แต่ว่าจำนวนของผู้ป่วยซึ่งก็ยังเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะ อาจารย์คิดว่ามันได้ผลแล้วหรือยังคะสำหรับเรื่องของการที่เราเอาไซเบอร์เข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน คนไทยกลายเป็นชีวิตวิถีใหม่ คนไทยไม่เหมือนเดิมแล้ว เราควบคุมโควิด สิบเก้า ได้จริงๆแล้วหรือยังคะ
ด้วยหลักการเนี่ยนะครับนะฮะเราต้องมองว่าชีวิตวิถีใหม่หรือที่เราเรียกว่าบนโลกไซเบอร์เนี่ยนะครับมันเป็นปัจจัยหนึ่งแค่นั้นเองนะครับการที่เราจะควบคุม โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับมันต้องมีหลายๆปัจจัยร่วมกันจะเห็นว่าเราทำ social distancing การที่เราไม่ได้อยู่ชิดติดกันเนี่ยนะครับ มันก็อย่างน้อยเนี่ยนะครับการแพร่ระบาดเนี่ยมันก็จะต้องลดลงแต่เนื่องจากว่าเราเองเนี่ยนะครับเราต้องดำเนินชีวิตเราจะเห็นไหมครับว่าการศึกษาอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับโรงเรียนเนี่ยนักเรียนต้องไปโรงเรียน แต่พอมีโควิด สิบเก้า เนี่ยการศึกษาเนี่ยหยุดไม่ได้การศึกษาก็ยังจำเป็นที่จะต้องใช้ระบบออนไลน์ ธุรกิจก็ดีเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการต่อธุรกิจนั้นก็เห็นไหมครับว่าจะต้องมีเรื่องของการทำงานที่บ้านหรือการที่ทำงานใช้งานในลักษณะของการใช้ดิจิทัลการให้บริการหรือชีวิตต่างๆเนี่ยก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ทางด้านนี้มาประกอบควบคู่เพื่อให้การดำเนินชีวิตของคนไทยเนี่ยเดินต่อไปข้างหน้าได้ครับ
คงต้องควบคู่ไปกับมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ ในมุมมองของอาจารย์ตอนนี้เนี่ยสาธารณสุขของเราเองเนี่ยดีพอหรือยังคะอาจารย์
ทุกประเทศนั้นเนี่ยก็มีความพยายามอย่างเต็มที่นะครับบนสถานการณ์ ของการที่เรารู้ว่ามีสถานการณ์เนี่ยที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอะไรที่เป็นการบริการทางด้านดิจิทัลได้ที่มาแทนทางด้านกายภาพเนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะเกื้อหนุนนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในโลกนี้ได้อย่างดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้นะฮะ แพลตฟอร์มทางด้านดิจิทัลเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้ข่าวสารเรื่องหมอพร้อมนะหรือเรื่องของทางด้านที่เราบอกว่า คนไทยไม่ทิ้งกันเนี่ยนะฮะในลักษณะของการที่จะช่วยธุรกิจนะฮะ คนละครึ่งอะไรประเภทอย่างนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้เป็นปัจจัยที่มาช่วยนะฮะเรานึกถึงว่าการที่เราไม่ได้สัมผัสกับธนบัตรนะฮะเราใช้เงินหรือเราลักษณะของการสั่งของการใช้สิ่งที่เราเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
digital service platform เนี่ยมันก็เป็นตัวช่วยเรานะครับในการที่เราจะ ลดปัญหาของการระบาด เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์ก็ดีการสื่อสารก็ดีนะฮะหรือเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้
ค่ะ
มันเป็นพัฒนาการที่ ไม่หยุดอยู่นิ่งแต่แน่นอนนะครับมันไปเป็นการพัฒนาการในทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เองเนี่ยก็เป็นปัจจัยเกื้อหนุนนะฮะที่ทำให้ลักษณะของชีวิตเรานั้นเนี่ยต้องมาพึ่งพาตัวดิจิทัลแล้วก็ต้องมาใช้ชีวิตอยู่บนนี้
ค่ะอาจารย์มันจะเป็นที่ generation ด้วยไหมคะสมมติว่าเปลี่ยน generation ไปคนสูงอายุ ก็ผลัดใบไปกลายมาเป็น generation รุ่นใหม่ซึ่งมีความเป็น smart user มากขึ้นกับเทคโนโลยีเนี่ย
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีการปรับตัวหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจเนอเรชันไหนนะครับเราจะเห็นว่าวันนี้นะฮะถ้าพูดถึงสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปัจจัยพื้นฐานของทุกคนไม่ว่าเจเนอเรชันไหนเนี่ยนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคโนโลยีเนี่ยมาเอื้ออำนวยความสะดวกให้เราการบริการสาธารณะต่างๆเนี่ยเรามีรถไฟฟ้าเรามีลักษณะของการบริการในแง่ของการซื้อการขายการอะไรต่างๆเนี่ยการเรียนรู้นะฮะก็จะต้องเกิดขึ้นในทุกๆเจเนอเรชันในเจเนอเรชันใหม่เนี่ยเขาเราจะเรียกพวกนี้ว่าเป็น digital native ก็หมายความว่าเขาเกิดมาเนี่ยนะครับ เขาก็รู้เลยนะฮะเหมือนกับคนไทยถ้าเราบอกว่าไทย native เนี่ย ภาษาไทยก็จะเกิดมาแล้วก็จะพูดจะฟังจะอ่านจะเขียนเนี่ยได้เลยในลักษณะนี้นะครับ
ไม่ว่าเรื่องของการเว้นระยะห่าง การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือเพื่อป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า รวมทั้งมาตรการในการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขจะเข้มแข็งแค่ไหน แต่ส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยเราได้มากที่สุดก็คือชีวิตวิถีใหม่ที่เกี่ยวโยงกับการให้บริการในรูปแบบออนไลน์ต่างๆ รูปแบบเหล่านี้คนไทยกำลังเปลี่ยนถ่ายสู่สังคมที่ไม่เหมือนเดิมถือเป็นวิถีปฏิบัติใหม่ ขอให้เราใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ
เตรียมความพร้อม สร้างภูมิคุ้มกัน ส่งต่อความรู้ในทุกมิติ กับศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ รองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณ และดรอวัสดาปกมนตรี ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal ทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง ไทยแลนด์ New Normal ช่วงที่ทำทุกคนไม่พลาดการใช้ชีวิตวิถีใหม่แบบคูลๆกับพวกเราสองคน ผมเอิร์ธวรวุฒิและ
ลักกี้ยศพัฒน์ครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้พวกเราสองคนก็มาอยู่นอกสถานที่เพื่อความปลอดภัยเราต้อง Mask on
แมสออนฮาเจล
Angel
มาดูความงามที่สะพานพระรามแปดกันครับ
ใช่แล้วครับ
แต่จะยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ชม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่หนึ่ง ท่านก็ได้ทรงสถาปนากรุงเทพมหานครของเรา และปัจจุบันนี้กรุงเทพก็ยังคงสวยงามน่าอยู่แม้ว่าจะเป็นพื้นที่สีแดง ทำให้นึกถึงคำขวัญที่ว่า
กรุงเทพดุจเทพสร้างเมืองศูนย์กลางการปกครองวัดวังงามเรืองรอง
เมืองหลวงของประเทศไทย
ถูกต้องเก่งมากๆเลย
พวกมาทำรายการที่วัดอมรคีรีครับ
ที่เรามาที่วัดแห่งนี้เพราะว่าเรามาจอดรถไงลักกี้ <laughs> ล้อเล่นจริงๆเนี่ยนอกจากเรามาจอดรถแล้วเนี่ยวันวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่มากๆเลยนะสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ แต่ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปกราบพระประธานเพราะว่าวันนี้เรามีนัดใช่ไหม
ใช่ครับนัดศิลปินระดับเทพไว้หรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยศิลปินท่านนี้ถือว่าเป็นระดับเทพมากๆเป็นที่รู้จักของเมืองไทยเลยนะเพราะว่าเป็นเจ้าของผลงานเป็นผู้ประพันธ์บทเพลงที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องโหมโรงรู้จักเปล่า
ไม่ครับ
เอาโอเค เกิดไม่ทันใช่ไหมโอเคพี่เกิดทันเอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องรู้จักแน่นอนไปกันเลยไป
วันนี้สองหนุ่มเอิร์ธและลักกี้มีนัดกับอาจารย์อานันต์นาคคง เจ้าของตำแหน่งศิลปินศิลปาธรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลศิลปาธรนี้กระทรวงวัฒนธรรมมอบให้เพื่อเชิดชูเกียรติแด่ศิลปินร่วมสมัย ที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ค่ะ อาจารย์เกิดและเติบโตในพื้นที่สวนบางยี่ขัน ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา คุณพ่อคุณแม่ของอาจารย์เป็นครูศิลปะ และคุณยายเป็นแม่ยกลิเก ทำให้อาจารย์รักในวิถีชีวิตประเพณีวัฒนธรรมมาแต่เด็กวันนี้เรามาติดตามดูกันนะคะว่าในยุค New Normal แบบนี้ อาจารย์ดำรงอัตลักษณ์และวิถีชีวิตความเป็นไทยไว้ได้อย่างไรแบบปลอดโควิดค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลักกี้ครับเอิร์ธครับสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
เครื่องดนตรีเยอะแยะเลยครับ
โอ้ใช่ครับบ้านนี้เป็นบ้านที่เราสะสมเครื่องดนตรีไทยเครื่องดนตรีอาเซียนเอาไว้นะครับเออลักกี้เล่นดนตรีเป็นบ้างไหม
ไอ้ที่เคยเรียนที่โรงเรียนนะคะแต่ช่วงนี้เรียนออนไลน์อยู่ที่เคยเรียนไม่เป็นนะครับ
โอ้ออนไลน์จริงๆก็เป็นเส้นทางการเรียนรู้นะไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีสิทธิ์เรียนดนตรีได้นะครับ
ขอจับหน่อยนะครับ
ยินดีเลยครับเออว่าแต่ว่าเรียนที่ไหนนะฮะ
โรงเรียนจิตรลดาครับ
จิตรลดาเอ้ารุ่นน้องนี่พูดแล้วอายไหมเนี่ย
ใช่ ไม่อายครับอาจารย์ สามารถเป็นพี่เป็นน้องกันได้ครับ
อืมเราเราห่างกันแค่ไม่กี่รุ่นนะฮะเราลักกี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดขวบครับ
โอ้ยแปดขวบเนี่ยนะพี่เล่นได้ทุกอย่างแล้ว
อืม
อืม
มีการบอกกันขนาดนี้ลักกี้เราต้องโชว์ฝีมือแล้วล่ะ
สู้หน่อย
เอาหยิบเลย หยิบขึ้นมาเลย
อ่า อ่ามือที่ถือปิ๊กนะครับดีดลงทั้งสามสายเลยอ่าปล่อยปล่อยปล่อยมือนี่ก่อนปล่อยมือกันนี่ก่อนประคองไว้เฉยๆแล้วก็ดีดสามสายลงปึ้งได้หนึ่งเพลงแล้ว
<laughs>
ปั๊ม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 
อ่า
เออก็เป็นเพลงนะ
พอมีแววไหมครับอาจารย์
ได้อยู่ได้อยู่ทำยังไงเธอจะทำให้เด็กได้อยู่ใกล้ชิดกับเครื่องดนตรีเขามีความรู้สึกสนใจที่อยากจะสร้างเสียงอยากจะเล่นเสียงสมัยเด็กๆนั้นก็คุณพ่อพี่เนี่ยก็ใช้วิธีเอาเครื่องดนตรีพวกนี้เป็นของเล่นแล้วเราก็เรียนรู้
พอเข้ามาสู่ช่วงโควิดแบบนี้เนี่ย ในยุค New Normal ฝึกดนตรีแบบฉบับ New Normal ยังไงบ้างไหมครับ
เราตื่นมาก็เจอเครื่องดนตรีตั้งแต่ตั้งแต่ตื่นแล้วอ่าก็คือจะต้องซ้อมตั้งแต่แปดขวบจนถึงป่านเนี้ย
อืม
นึกไม่บอกว่ากี่ขวบนะไม่เคยหยุดเลย
<laughs> เดิมทีอาจารย์มีการร่วมกับอ่าวงดนตรีเพื่อไปออกโชว์เพลงต่างๆใช่ไหมครับ แล้วในช่วงยุค New Normal แบบนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถึงเราจะออกไปคนดูก็ไม่มีเพราะฉะนั้นก็ต้องปรับเปลี่ยนวิธีเหมือนเหมือนกันกับคนที่ประกอบศิลปะทางด้านอื่นๆคือต้องหาแพลตฟอร์มที่ทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้ก็โชคดีว่ายุคนี้เรามีอินเทอร์เน็ตนะฮะเรื่องเราสามารถที่จะออนไลน์เราสามารถที่จะมีสตรีมมิ่ง
ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรือในอยู่ในสตูดิโอนะฮะแล้วก็เราก็สามารถส่งเสียงเราสามารถที่จะ collaboration กับเพื่อนบ้านนะครับผมมีวงดนตรีที่ประกอบไปด้วยนักดนตรี สิบ ประเทศในอาเซียนรวมกันชื่อว่าวง ซี อาเซียน Consonant เราทำ อาเซียน Music Challenge ให้กับพวกเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็ส่งเพลงเข้ามาแล้วก็ตัดต่อในเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีรายการสัมภาษณ์ Facebook Live ทาง YouTube เสียงดนตรีก็ยังอยู่ในชีวิตของคนเนี่ยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกัน รวมถึงสอนหนังสือด้วยนะครับ เพราะว่าชีวิตอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นครูในมหาวิทยาลัย ซึ่งจริงๆเราก็อาจจะต้องอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยวิชาส่วนหนึ่งต้องเป็นวิชาที่ต้องไปภาคสนามด้วยซ้ำ
อาจารย์จะทำยังไงให้ลักกี้เก่งเหมือนอาจารย์ครับ
การเรียนดนตรีก็เป็นเรื่องเดียวกันกับการเรียนศิลปะ การเรียนที่จะต้องมีการฝึกฝน
เห็นว่าลักกี้กับอาจารย์จะมีโชว์ให้พวกเราดู ใช่ไหมครับ
<laughs> เออเพิ่งเรียนเพลงจากลักกี้ครูที่โรงเรียนสอนอะไรนะ
สาวน้อยเอวกลมครับ
อาสาวน้อยเออกลม
อ่า น่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเกิดมาจนอายุเท่านี้ <laughs> เพิ่งจะไม่ได้ยินจากลักกี้เดี๋ยวนี้แหละ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ
สาวน้อยเอวกลม ไว้ผมดัดลอนดัดคลืน ใส่น้ำมันหอมลื่นสวมแต่หมวกใบลาน แต่งตัวทันสมัย สาวไทยแบบหลวงพี่บูลหิ้วกระเป๋าจันทบูรณ์แม่คุณจะไปไหนกันฉันจะไปดูโขนฉันจะไปดูหนังฉันจะไปดูโขน
ดูโขน ดูหนัง ดูโขน
ฉันจะไปดูหนัง
หนัง
มาขึ้นรถรางไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยไหม อย่าลืมใส่หน้ากากก่อนไปนะครับ
ถูกต้องครับผม
เย้
และคำถามประจำสัปดาห์นี้มี สอง ข้อค่ะ ข้อแรก เพลงที่อาจารย์ร่วมร้องกับเหล่าพิธีกรมีชื่อว่าอะไร และข้อที่สอง อาจารย์อานันต์นาคคง เป็นศิลปินศิลปาธรประเภทอะไรคะ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ค่ะเข้าสู่ช่วง Keep Walking Thailand นะคะประเทศไทยต้องก้าวเดินต่อไปค่ะกับท่านดรธนกรศรีสุขใสนะคะท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะสวัสดีค่ะท่านดรธนกรค่ะ
สวัสดีครับคุณอวัสดาครับ
ค่ะพี่เล็กค่ะต้องขออนุญาตถามจากที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าโอ้โหเมืองไทยแล้วก็จริงๆแล้วทั่วโลกนั่นแหละมีทั้งยูทูบเบอร์ทั้งอินฟลูเอนเซอร์เต็มไปหมดนะคะ ทีนี้มีโครงการอะไรอื่นเพิ่มเติมไหมคะเช่นอยากจะสร้างสื่อที่ดีหรือว่าสร้างยูทูบเบอร์ที่สร้างสรรค์อย่างเงี้ยค่ะ
เรามีโครงการผลิตสื่อด้วยนะครับเราเรียกว่าโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตสื่อหรือบ่มเพาะสื่อนักศึกษาบัณฑิตจบใหม่หรือคนที่ผลิตสื่ออยู่แล้วแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำผลผลงานออกเผยแพร่นะครับกองทุนก็เล็งเห็นตรงนี้นะครับว่ามีความจำเป็นเราก็ต้องการที่จะให้มีสื่อดีออกสู่ตลาดเยอะๆออกสู่สาธารณะเยอะๆแล้วสื่อดีมันมาอย่างไงนะครับมันก็ต้องมาจากผู้ผลิตสื่อที่ดีและมีศักยภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆจะไปเรียกร้องให้ทุกคนร่วมกันผลิตสื่อนะครับกองทุนก็เลยทำโครงการบ่มเพาะที่เรียกว่าโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ผลิตเนี่ยนะครับผมบอกกลุ่มเป้าหมายก่อนคุณวัสดา
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งโครงการเนี้ยตอนนี้นะครับณรายการณเวลาที่รายการ ไทยแลนด์ New Normal กำลังออกอากาศอยู่โครงการนี้ก็กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับให้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ค่ะ อืม ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท thai media fund ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลยนะครับเราต้องการ เมล็ดพันธุ์หรือต้นกล้านะครับทั่วประเทศนะครับจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คนมาจากห้าภูมิภาคนะครับภูมิภาคละสี่สิบห้าคน ห้าภูมิภาคก็อย่างที่บอกอย่างที่ทุกคนทราบนะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคตะวันออกนะครับภาคตะวันตกภาคละสี่สิบห้าคนแล้วในสี่สิบห้าคนนี้มีมาจากไหนบ้างนะครับหนึ่งก็คือเป็นสื่อมวลชนนะครับผลิตสื่ออยู่แล้วเป็นผู้ประกอบการสื่อนะครับท่านเกี่ยวข้องกับการผลิตสื่ออยู่ท่านเป็นกลุ่มเป้าหมายของเรากลุ่มที่สองนะครับเป็นกลุ่มองค์กรหรือประชาชนทั่วไปที่ทำงานฝ่ายประชาสัมพันธ์ฝ่ายโสตทัศนศึกษาขององค์กรของส่วนราชการ
อืม
ทำงานที่เกี่ยวข้องอยู่ในหน่วยงานของตัวเองนะครับและกลุ่มที่สามนะครับใครก็ตามที่สนใจในเรื่องของเนื้อหาสนใจเรื่องคอนเทนต์นะครับก็ส่งใบสมัครมาได้ให้เขียนโครงการเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในการกรอกใบสมัครนะครับว่าเขาอยากจะทำอะไรเหมือนเขาอยากจะผลิตอะไรผลิตอย่างไร นะครับเราก็จะพิจารณาจากข้อเสนอที่เขียนมาเป็นโครงการคือเราจะสอนให้ฝึกเขียนโครงการเพราะเราก็หวังว่าเมื่อหลักสูตรนี้จบแล้วเนี่ยคนเหล่านี้ที่ผ่านการฝึกอบรมกับเราจะสามารถไปขอทุนกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ซึ่งเราเปิดเป็นประจำทุกปีเชิญชวนท่านผู้ชมที่สนใจนะครับมีลูกมีหลานหรือว่าสนใจตัวเองนะครับก็เข้าร่วมโครงการบ่มเพาะกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ
อืม โอ้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเท่ากับว่าเหมือนเราเปิดหลักสูตรวารสารหรือนิเทศศาสตร์ โดยที่ไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยเลยใช่ไหมคะ
หลักสูตรระยะสั้นครับซึ่งน่าจะเป็นที่นิยมและเป็นที่สนใจมากนะครับแล้วก็มันตอบโจทย์ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่บ้านนะครับ อยู่บ้านแล้วก็แบบเออมาเรียนหลักสูตรระยะสั้นกับเราถ้ามีคนสนใจมากขยายผลต่อนะครับแล้วก็เปิดวงกว้างนะครับแล้วก็สอนออนไลน์
อ๋อค่ะ น่าจะเป็นประโยชน์ค่ะผู้จัดการครับเพราะว่าช่วงนี้เด็กๆก็เรียนออนไลน์ แล้วก็ต้องมีการผลิตสื่อส่งคุณครูกันอยู่แล้วค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านดรธนกรศรีสุขใสนะคะท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มากค่ะที่สละเวลามาคุยกับเราในวันนี้นะคะและสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะกับรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับจอยอวัสดานะคะสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่วันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
ลองนึกดูก็ได้นะครับว่าถ้าเมื่อเช้านี้ลืมกระเป๋าสตางค์กับลืมโทรศัพท์มือถือเนี่ยว่าอะไรจะสำคัญกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเทคโนโลยีเป็นเป็นปัจจัยของการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตนะฮะ
ติดตามชมได้ในรายการ ไทยแลนด์ New Normal กับรองศาสตราจารย์ยืนภู่วรวรรณและดรอวัสดาปกมนตรี อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์